ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังพูดถึงมารเสนาหรือเสนามารอยู่ ในพระบาลีนั้นท่านแสดงไว้สิบข้อแต่อย่างที่บอกไว้ว่า เมื่อเรามองเป็นภาพรวม ก็คือกลุ่มของทุกขสัตว์กับกลุ่มของสมุทัยสัตว์ ได้แก่พวกกิเลสกับพวกสภาวธรรมทั้งหลาย หรือว่าเป็นกฎเกณฑ์เงื่อนไขของธรรมชาติธรรมดานั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันก็คือ คือโลกทั้งปวงนี่เอง คือถ้าเรามองแล้วก็คือสิ่งที่ปรากฏอยู่เป็นอยู่มีอยู่ในโลกนี้เอง ท่านสรุปรวมว่าเป็นมารเสนาก็คือเสนามาร วันก่อนได้พูดถึงกิเลสกาม กับความยินดีที่เรียกว่ารติก็แปลว่าความยินดี ประการต่อไปนั้นก็คือความหิวกระหาย อันที่จริงส่วนหนึ่งเป็นความต้องการทางร่างกายคือเป็นกฎธรรมชาติธรรมดา ก็สเบสตาอาหารรัตติกาสัตว์ทั้งหลายจะอยู่ได้ด้วยอาหาร แต่ว่าเพราะภายในจิตใจของคนมีกิเลสกามแล้วก็มีความยินดี อาหารบางอย่างจึงถูกปรุงแต่งด้วยความอยาก ต้องการรูปอย่างนั้นเสียงอย่างนั้นกลิ่นอย่างนั้นรสอย่างนั้นสัมผัสหน้าอย่างนั้นสัมผัสเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น เพราะทำให้การบริโภคนี่ เพื่อบำบัดความหิวความกระหายมันก็กลายเป็นการรับใช้กิเลส ที่สำนวนบาลีนั้นเรียกว่าบริโภคด้วยตัณหา จะมีการปรุงแต่งเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆ ที่จริงความหิวกระหายนั้นเราไม่สามารถบรรเทาได้ ตลอด บรรเทากันเป็นช่วงๆเท่านั้นเอง เพราะเป็นสิ่งที่ติดมากับชีวิต ที่ท่านจำแนกแสดงไว้เป็นสิบประเภท คือหนาวร้อนหิวกระหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะแล้วก็ง่วงนอนแก่เจ็บตาย แต่สิบประการเนี่ยเขาก็อยู่กับเรามาตลอด เราก็ทำได้แค่บรรเทา ทีนี้พอบรรเทาเนี่ยถ้าบรรเทาเฉพาะความต้องการทางร่างกาย ระงับความหิวกระหายที่เกิดขึ้นแก่ร่างกายได้เนี่ย มันก็ไม่ค่อยยุ่งยากอะไรเท่าไหร่หรอก ก็เรียกว่ายาปนมัตตังคืออย่างอัตภาพไปเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้แล้ว แต่ว่าชาวโลกส่วนใหญ่เนี่ยจะปรนปรือเขาเรียกบำรุงแล้วก็บำเรอ มีการปรนปรือกันด้วยวิธีการต่างๆเราดูง่ายๆว่าแสงสีวิจิตรงดงามต่างๆที่มีอยู่ในโลกเนี่ย เป็นความสูญเปล่าของทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมหาศาลเพื่อตอบสนองกิเลสกามที่มีอยู่ภายในจิตใจมนุษย์ ภัตตาคารหรูหรา ราคาไม่รู้สักเท่าไหร่ เข้าไปนั่งในหายใจออกหายใจเข้าเป็นเงินตลอดระยะเวลาเลย แต่ว่าคนก็เต็มเข้าไป ใช้บริการในกิจกรรมเหล่านั้น การเข้าภัตตาคารที่จริงมันก็คือเข้าไปบริโภคอาหารแต่ถามว่ามีความจำเป็นอะไรจะต้องเข้าไปที่ภัตตาคาร ก็แน่นอนบางครั้งเราเดินทางเนี่ย เดินทางไกลก็อาจจะต้องเข้าไปในร้านอาหาร แต่ภัตตาคารยังนึกไม่ออกว่ามีความจำเป็นอะไร เพราะว่าในที่นั้นแพงจริงๆแพงอย่างน่าอย่างน่าสยอง แต่เราก็เข้าไปไม่ใช่บริโภค เป็นการผสมหมดเราลองสังเกตนะฮะความหิวกระหายนั้นเป็นตัวกระตุ้นเฉยๆแต่ว่าถูกปรุงแต่งด้วยกิเลสกามแล้วก็ความยินดี ตลอดถึงตัณหา ซึ่งก็เป็นมารเสนาอีกข้อหนึ่งนะฮะ ตัณหากับความยินดีหรือกิเลสกามที่จริงเป็นพวกเดียวกันเพียงแต่ว่า อาการของตัณหามันแรง เวลาท่านแปลท่านจึงแปลว่า จิตที่ดิ้นรนทะเยอทะยานอยาก ในสิ่งที่จิตใคร่ด้วยอำนาจของความใคร่ ก็หมายความว่าจิตมีกิเลสกาม จิตมีความยินดี จิตก็กำหนดอารมณ์ว่าสิ่งนั้นสวย รูปนั้นสวยเสียงนั้นไพเราะกลิ่นนั้นหอมรสนั้นอร่อยสัมผัสน่าจับต้องแล้วก็มีการไขว่คว้าปรารถนา เพราะในภัตตาคารเราจึงไม่น่าเชื่อว่ามีการบริโภครูปบริโภคเสียงบริโภคกลิ่นบริโภครสบริโภคสัมผัส กินหมดเลย เพราะวัตถุกามทั้งห้าในทุกเอามาปรนปรือในมื้อเดียว แล้วรายจ่ายเนี่ยมันจ่ายไปอย่างไม่น่าเชื่อ เคยพบคนบางคนเขาเล่าให้ฟัง เกิดไปนั่งกินอาหารกับเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเป็นหมื่นๆเนี่ย แล้วก็เขาไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไร ก็ในขณะที่ คนเป็นมากกำลังประสบความเดือดร้อนกันอยู่เนี่ย ถ้าใจคนเหล่านั้น เปลี่ยนพวกกิเลสกาม ลดความเข้มข้นของกิเลสกามอยู่ แล้วก็มองความหิวกระหายเป็นปัญหาที่จะต้องบรรเทา อย่างความคิดที่ท่านบอกว่าเนกาสีลปเตสุขขังการบริโภคคนเดียวไม่เป็นสุข แต่ที่เราจะบริโภคคนเดียวเราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สงเคราะห์อนุเคราะห์ให้คนอื่นได้บริโภคด้วย จะอิ่มด้วยกัน เพราะว่าหิวมาด้วยกัน แต่แน่นอนว่าคนที่เราช่วยนั้นไม่ใช่ว่าคนที่งอมืองอเท้าไม่ยอมช่วยตัวเองนะ คือคนที่เขาต่อสู้ชีวิตก็ช่วยตัวเองด้วยความหมั่นขยันเอาจริงเอาจัง แต่ไม่สามารถจะเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวให้เป็นสุขได้แล้วเราก็เข้าไปเสริมไปชดเชย ไปจุนเจือ ในระดับหนึ่งไม่ใช่ว่าให้ไปทั้งหมด เพราะอย่าลืมว่าการบริหารการจัดการเนี่ย ถ้าโง่แล้วเนี่ยมันสร้างปัญหาต่อ แต่วันก่อนได้เคยเล่า ให้เขาฟังว่า เรื่องศาสนาเนี่ยต้อง ไม่บำรุงบำเรอมากเกินไป แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ ทอดทิ้งละเลย โดยเฉพาะองค์กรสงฆ์เนี่ย องค์กรสงฆ์เรามีบทเรียนในประวัติศาสตร์ด้วยกันทั้ง สองด้าน คือด้านที่ถูกทอดทิ้งละเลยชาวบ้านไม่ให้การอุปถัมภ์บำรุงบำรุงแต่ท่านต้องการจะอยู่ให้ได้ เพราะนั้นก็มีวิธีการซิกแซกหากินกันด้วยวิธีการต่างๆแล้วคนเลวก็ฉวยโอกาสตรงนี้เข้ามา ใช้รูปแบบของความเป็นพระแสวงหาประโยชน์เพื่อตัวเองเพื่อครอบครัว เลิกพูดเรื่องศีลธรรมจรรยากัน แต่ในขณะเดียวกันถ้าปรนปรือมากเกินไป กิเลสกามเขาก็ได้อาหารความยินดีก็ได้อาหารตัณหาก็ได้อาหาร แล้วความหิวกระหายมันสงบ มันก็กลายเป็นความหิวกระหายทางจิตวิญญาณ อยากได้ที่ประณีตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วในที่สุดมันก็เกิดอหังการมามังการ ไม่ใส่ใจไม่นำพาไม่ดังขังขอบต่อประชาชนที่ยากจนเพราะตัวเองไปยึดติดอยู่กับ ผู้บริหารครับ สมัยโบราณเนี่ยก็คือพระราชาเศรษฐีมหาอมาตย์ทั้งหลาย ในสุดก็ไม่เห็นหัวคน การมีองค์กรศาสนาขึ้นมาก็ไม่ได้เอื้อประโยชน์อะไรแก่โลกแก่สังคมมันเป็นส่วนรวม เพราะศาสนานั้นเป็นองค์กร เพื่อมนุษยชาติ เป็นองค์กรที่ค่อนข้างสากลสูงนะฮะโดยพื้นฐานปรัชญาอุดมการณ์จริงๆแล้วเนี่ย เป็นลักษณะคติ ลักษณะของอุดมคติที่สูง ก็เรียกเพื่อมนุษยชาติ เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข แก่ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเพื่ออนุเคราะห์ต่อชาวโลก แต่ว่า คนที่เข้ามาอยู่ในองค์กรเนี่ย ถ้าว่าพ่ายแพ้ต่ออำนาจของกิเลสมาร และในสุดถึงจุดหนึ่งมันก็ดึงองค์กรเข้าไปประสบปัญหา เราลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัย หลังพุทธกาลนะนะ คือสมัยพระเจ้าอโศกเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินให้การทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นรูปของการปรนปรือกันทีเดียว จนท่านก็ห่างเหินจาก พระราชโอรสพระราชนัดดาครอบครัวราชภาระ ที่จะต้องปฏิบัติในฐานะที่เป็นพระมหากษัตริย์มันทำฐานะของอุบาสกมากเกินไป ก็ทำให้เกิดปัญหาความรู้สึกต่อต้านขึ้นภายในครอบครัว โดยเฉพาะพระราชนัดดาพระเจ้าสัมปติพระเจ้าพฤหัสรสเนี่ย พระหัสรสนั้นรุกยุคหลังหน่อยแต่ว่าสัมปติเนี่ยเขาก็พบเห็นเหตุการณ์ต่างๆมันเป็นความเกลียดที่เกิดจากความรัก คือพระราชกุมารไปมองพระเป็นศัตรูที่แย่งความรักจากเสด็จปู่ของท่านไป พอถึงจุดหนึ่งท่านได้โอกาสท่านก็ยึดอำนาจแหละ แล้วก็ตัด ผลประโยชน์ต่างๆที่ทางศาสนาเคยได้ เคยมีเคยเป็นออกไปหมด คณะสงฆ์ก็ถูกโดดเดี่ยว แล้วก็เดินไปไม่เท่าไหร่อ่ะนะฮะถึงสมัย พระเจ้าปุษยมิตรซึ่งเป็นพราหมณ์ในนิกายสามเวท ก็ทำให้พระสงฆ์ถูกขึ้น ถูกให้ค่าหัว เกิดใครฆ่าพระได้เขาก็ให้หนึ่งพันกหาปณะมันก็ป่วนเมืองเลย เพราะว่าแนวร่วมมันเยอะฮะ คนที่ริษยาอยู่ลึกๆหมั่นไส้อยู่ลึกๆเกลียดอยู่ลึกๆแล้วก็พวกเฉยๆคือไม่ไม่ถึงกับ ศรัทธาไม่ถึงก็ยังรังเกียจมันก็รังเกียจมันก็กลายเป็นแนวร่วมหมด หรือสมัยนาลันทาก็มีลักษณะอย่างนั้น ราชวงศ์คุปตะเนี่ยให้การคุ้มครองดูแลรักษาศาสนา จนว่าพระเป็นอาณาจักรเก็บสวยสากรต่างๆมาทนุบำรุงมาจะไรได้ ท่านก็ไม่ต้องสนใจชาวบ้าน ประการได้มาถึงปัจจัยสี่นั้นเป็นกระบวนการจัดตั้ง ที่มีประสิทธิภาพภายใต้การสนับสนุนของสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าท่านก็ลืมตัวก็เหลิง แล้วก็สร้างโลกส่วนตัวขึ้นมาไม่สนใจไม่นำพาไม่ดังกังขอบชาวบ้าน ที่มันน่าเจ็บใจก็คือว่า กองทัพอิสลามเติร์กมันมีแค่เจ็ดร้อยม้าแต่นั้นเอง ไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่ว่าสามารถทำลายมหาวิทยาลัยใหญ่โตได้ นั้นเพราะอะไรเพราะว่า พวกนี้เป็น เป็นแนวร่วมมุมกลับคือเฉยๆไม่เข้ามาช่วยเหลือ เพราะไม่มีอุปการะปฏิการะ เพราะสังคมจะอยู่ร่วมกันได้เนี่ยเมื่อมีอุปการะก็ต้องมีปฏิการะคือมีการกระทำดีแล้วก็ทำดีต่อ จะปล่อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำเพียงอย่างเดียวมันไม่ได้ เพราะลักษณะเหล่านี้เราจะเห็นว่าปัญหาเวลาเกิดเนี่ยมันเกิดในยุคที่เราตกอยู่ภายใต้ของเสนามารแต่นั้นเอง ไม่ใช่ตกอยู่ภายใต้ของพญามารอะไร อย่างปัญหาเศรษฐกิจสังคมที่เกิดขึ้นมาทุกยุคทุกสมัย ถ้าเราลองนับดูสักสี่ข้อแรกเนี่ยนะฮะ สี่ข้อแรกเราจะเห็นว่ามันก็กลายเป็นพวกปัญหาอาชญากรรมที่จำนวนมหึมามาก กิเลสกามนั้นจะเป็นตัวนำเลย คนจะละโมบโลภอยากได้จนไม่คำนึงถึงวิธีการในการได้ เขาให้ได้กับได้ได้กับได้ได้กับได้แต่นั้นเอง ทรัพยากรของชาติจะถูกทำลายล้างผลาญไปเท่าไหร่ก็ไม่นำพา ปลาเล็กปลาน้อยปลาจะวางไข่อะไรแต่อะไรจะตายไปเท่าไหร่ก็ไม่สนใจ ไอ้ แหล่งน้ำลำธารต้นน้ำลำธารหรือว่า ป่าชายเลนจะเสียหายยังไงก็ไม่สนใจขอให้ตัวเองได้อะ คือเราไม่นึกเลยนะฮะว่าการศึกษาที่สูงมาพัฒนามาได้ขนาดนี้แต่จิตใจคนนี่ย่ำแย่มากๆเห็นแก่ตัวจนน่ารังเกียจ แล้วก็นึกไม่ออก มันคิดยังไง แต่นั้นก็คือเงื่อนไขเนี่ยถ้าเราสาวลึกลงไปเยอะ แต่เราจะเห็นว่ากิเลสกามมันออกมามากจนเห็นแก่ตัว ยินดีจนไม่มีกรอบ ว่าเท่าไหร่จึงเรียกว่าพอว่าอิ่มว่าจุดการแสวงหา การถือครองการครอบครองสิ่งเหล่านั้น เธอก็ไขว่คว้าปรารถนาเพื่อได้เพื่อมีเพื่อเป็นร่ำไป แล้วในที่สุดไอ้หิวกระหายมันไม่ใช่เรื่องร่างกายและมันเรื่องจิตวิญญาณนะ จิตวิญญาณที่หิวกระหายนั้นไม่มีทางที่จะตอบสนองได้ ถ้าไม่มีคุณธรรมเกิดขึ้นสกัดกั้นเอาไว้ เพราะมันจะมีลักษณะเหมือนกับไฟ คือไฟนั้นจะไม่อิ่มด้วยเชื้อไม่ว่าจะอยู่สักกี่กับกันนิรันดรก็ตามนะ ถ้ายังมีเชื้ออยู่ไฟมันก็ลุกลามไหม้ไปได้เรื่อยๆ แต่เราดูตัวอย่างไฟเผาศพที่ท่าทัศอัศวเมธที่ประเทศอินเดีย ริมแม่น้ำคงคาเนี่ย ประมาณสักห้าพันกว่าปีมาแล้วนะฮะก่อนพุทธกาล ก่อนพุทธกาลตั้งเยอะนะฮะครึ่งต่อครึ่ง ทุกวันก็ยังอยู่และยังอยู่อยู่อย่างนั้นแหละ ตราบใดที่ความเชื่อเหล่านี้ยังมีอยู่ เพราะแกแกจะได้เชื้อของแกเรื่อยๆแกจะมีเครื่องเผาไหม้ไปเรื่อยๆแล้วแกก็เผาได้เรื่อยๆ เพราะพวกมารเสนาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันผลักดันให้ไอตัวความหิวกระหายซึ่งเป็นธรรมชาติ แทนที่จะ บำบัดความหิวกระหาย แล้วก็ร่างกายได้รับการทนุบำรุง พอสมควรแก่เอกัตภาพมันไม่ใช่ มันต้องการมันแข่งขันกันแล้วก็สังคมในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันกระตุ้นให้อยาก กระตุ้นให้เกิดการแข่งขัน เราดูการโฆษณาขายบ้านเนี่ยหกสิบล้านแปดสิบล้านร้อยล้านเนี่ย นึกว่าโอ้โหบ้านอะไรมหาศาลขนาดนั้น เงินขนาดนี้เราทำอะไรได้เยอะเลยนะเป็นประโยชน์แก่สังคม แก่ประเทศชาติใช้หนี้แก่แผ่นดินเนี่ย แต่มาปรนปรือคนเพียงไม่กี่คนทั้งๆที่ทรัพยากรเหล่านั้นเป็นทรัพย์ของบรรพชนไทยที่ได้ต่อสู้รักษามา หลั่งเลือดลมดินมาเนี่ย เรานับหยดเลือดของท่านเหล่านั้นบรรพชนเหล่านั้นเนี่ยจำนวนมหาศาลนะ แต่ว่าลูกใครหลานใครไม่รู้ ไปโมเมเอาเป็นสมบัติของตัวคนเดียว แล้วก็โกยตักตวงจนร่ำรวยไม่รู้เรื่องไปเลย นี่คือสิ่งที่น่าคิดมาก เพราะอะไรเพราะว่ากิเลสกามมันมากแล้วก็ยินดีเนี่ยไม่พอที่ท่านบอกว่านัตถิตัณหาสมานาดีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี เป็นสภาพจิต ที่พระ รัฐบาลนะฮะท่านแสดงว่า โลกคือหมู่สัตว์พร่องอยู่เป็นนิจไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสของตัณหา ตรงนี้เลยกลายเป็นกระบวนการ เราสังเกตว่ากิเลสกามความยินดีความหิวกระหายตัณหา ซึ่งตัณหาก็ดีความยินดีก็ดีนั้นเป็นอาการของกิเลสกาม แต่ตัวความหิวกระหายที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นความต้องการทางกาย ร่างกายเราเราจะบริโภคอาหารมหาศาลยังไงก็ตามนะ ในส่วนเขาเองเขาขาดอะไรเท่าไหร่เขาแอบสอบเข้าไปเท่านั้น ขาดแคลเซียมเท่าไหร่ขาดเกลือเท่าไหร่ขาดแต่โปรตีนเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แกก็ดูดซับดูดซับเข้าไปเท่านั้นเอง นอกนั้นมันก็กลายเป็นกาก ที่จะต้อง ทำลายทำหาอาหารของฝรั่งมากินให้มันย่อยต่อ อะไรก็ขึ้นตรงกับฝรั่งหมดเลย ทรัพย์สมบัติเล็กๆน้อยๆก็ขนไปให้ฝรั่งไปทูลหัวทูลเกล้าให้แก่ฝรั่ง ฝรั่งก็รวยขึ้นเราก็เตี้ยลงเตี้ยลง อันนี้ก็คือคือมารเสนา ที่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัว แต่ความง่วงเหงาหานอนเอาอีกแหละ ก็เราจะเห็นว่าความง่วงเหงาหานอนนั้นเป็นความต้องการทางร่างกาย คนสามารถนอนหลับได้ทุกหนทุกแห่ง ถ้าหากว่าใจไม่มีความวิตกกังวลไม่มีความหวาดระแวง ความสุขที่เกิดขึ้นจากการนอนนั้นบางครั้งขอทานที่นอนริมถนนอาจจะสุขกว่ามหาเศรษฐีที่อยู่ในคฤหาสน์ ซึ่งนอนห้องปรับอากาศอย่างดีแต่ว่ามีความวิตกกังวลมีความหวาดระแวงมีความกลัว ง่วงเหงาหานอนเป็นความต้องการทางกาย แต่ลองสังเกตว่ามันเป็นอาการของนิวรณ์ เป็นอาการของนิวรณ์อยู่ด้วย เพราะอะไรเพราะว่ากายได้รับการปรนปรือมากเกินไปหรือว่าการกาย ร่างกายรับการเหลียวแลมากเกินไปหรือปล่อยปละละเลยทอดทิ้ง เช่นนั่งแฉะในที่นั่งนอนแฉะในที่นอนยืนแฉะในที่ยืน แล้วก็ไปอยู่ในอากาศที่อับทึบ ไม่มีความกระปรี้กระเปร่าไม่กระตือรือร้น แล้วก็ปรุงคิดคิดปรุง ย้ำเตือนอยู่ตรงนั้นเอง สร้างโลกส่วนตัวขึ้นมาแล้วก็หาทางออกให้แก่ตัวเองไม่ได้ กลายเป็นอาการทางจิตไป แทนที่จะเป็นความต้องการของร่างกายถ้าหยุดไว้เฉพาะความต้องการของร่างกายที่จริงก็ไม่มากนะ ความง่วงเหงาหาวนอนมันก็พอกับความหิวกระหาย คือมันมีจุดของมันเนี่ยง่วงเหงาหานอนพอนอนสักระยะหนึ่งมันก็หาย หิวกระหายก็เหมือนกันพอรับประทานไปหน่อยมันก็หาย เพราะเราทำได้แค่บรรเทาอย่างที่บอกแล้วเราแก้เขาไม่ได้ เราก็ต้องเหงาหานอนอยู่เรื่อยไป แต่ที่มันมีปัญหา จนบางครั้งบางคราวนอนไม่หลับไปปวดไปเมื่อยมีกิจกรรมต่างๆเพื่อจะ หาประโยชน์จากไอ้จุดอ่อนตรงนี้ แต่ลองสังเกตนะครับพวกนี้มันจะทำงานหนุนช่วยกันไปกิเลสกามนี่เป็นพื้นฐานเลย ก็ยินดีในการนอนการเคลิ้มหลับเราต้องนอนในที่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเราต้องมีคนบีบนวดต้องมีการขับกล่อมต้องมีอะไรต่ออะไรเยอะไปหมดเลย ทีนี้ไม่รู้จะเอาอะไร แล้วคนเหล่านี้ส่วนมากมันจะได้ปรนปรือจากสังคม คนรู้สึกคล้ายๆกับเป็นการทำบุญ ที่ได้มีการปรนปรือ ให้บุคคลเหล่านั้นได้เสวยสุขท่ามกลางแสงสีอันวิจิตรงดงามต่างๆ ผลความง่วงนอนจึงกลายเป็น สิ่งที่ต้องซื้อหา แล้วก็ใช้จ่ายมาก เห็นไหมแม้แต่เตียงนอนแม้แต่ที่นอนที่นอนแม้แต่โรงแรมที่นอนหรือเช่านอน ห้อง สวีทบางห้องห้องสูทบางห้อง ตามโรงแรมต่างๆเนี่ย น่ากลัว ก็นึกว่าสร้างกระต๊อบเล็กๆได้หลังหนึ่งนะฮะ นอนคืนเดียวเนี่ย ทีนี้ถ้าเขานอนเป็นสักสิบวันเนี่ยก็เรียกว่าสร้างบ้านได้หลังเนี่ย ก็คนสามัญธรรมดาก็อยู่ได้สบายๆนี่คือปัญหาของ มารที่ก็ส่งกิเลส ส่งบริวารมา รบกวนเรา แล้วประการต่อไปก็คือความขลาด ความขลาดกลัวขลาดภัยขลาดอันตรายต่างๆความวิตกกังวล แล้วก็ส่วนใหญ่มันก็ปรุงแต่งนะฮะคือปรุงแต่งเอามาปรุงเอา เหตุผลสติปัญญามันจะ ถูกบั่นทอนพลังอำนาจลงไป แล้วแกก็มองไปในแง่เดียวมุมเดียว แต่คนเราลองสังเกตว่าเราขาดอะไรล่ะ สิ่งที่น่าขาดเนี่ยมันหน่วงเหนี่ยวเราไปสู่นรกได้เนี่ยคือบาปแต่นั้นเอง แต่ถ้าอย่างอื่นมันไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว เช่นสมมติว่าเขานินทาอะไรเงี้ย นินทามันกลัวอะไรก็รู้มันนินทา นินทาเป็นธรรมดาเนี่ยนะ คือคนนินทาได้ทั้งนั้น นินทาได้ทั้งคนไม่พูดทั้งคนพูดน้อยทั้งคนพูดพอประมาณ ทั้งคนพูดมากมันนินทาได้ทั้งนั้นนะ คนเดินมันก็เดินไม่มีนินทาได้ทั้งหมดคนไม่จะนินทาจะอย่างหนึ่ง ก็นินทา ที่พระเจ้าทรงแสดงว่าคนไม่ถูกนินทามันไม่มีในโลกมันไม่จะกลัวอะไร ก็อยากจะนินทาก็นินทาไปปากเขาน่ะความคิดเขาปากของเขาเวลาของเขาก็ใช้ไปก็เรื่องของเขา เราก็ไม่สนใจเราไม่สนใจเราก็ไม่กลัว เพราะปัญหาความขลาดเนี่ย มันเป็นปัญหาธรรมชาติที่สร้างจินตนาการอะไรต่ออะไรขึ้นมาหลอกลวงตัวเองเกินจริงข่มขู่คุกคามตัวเอง จนบางครั้งบางคราวนี่เบ็ดเสร็จอยู่ในตัวเลย เรียกว่าปรุงแต่งย้ำคิดย้ำทำย้ำเตือน นะแล้วก็กลายเป็นเครียดเป็นวิตกกังวลเป็นหวาดระแวงมีคนจะมาฆ่ามีคนมาติดตามมีคนมากระซิบที่หูก็ว่ากันไปเรื่อยๆกลายเป็นอาการทางจิตประสาทอย่างที่วิตกกังวลกันอยู่ ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี